ได้แล้วหน้าตาไข่พะโล้นะคะก็เราจะเคี่ยวนี้เลยนะคะ ให้สีสันเขาน่ากินยิ่งกว่าเดิมค่ะ เป็นไงเมนูนี้สุดยอดเลยทำเองง่ายๆอร่อยด้วย นี่คือหน้าตาของไข่พะโล้ที่เราทำเสร็จแล้วในวันนี้นะคะ กระดูกหมูเน้นๆเลยเอ็นด้วย สามชั้นนะคะนี่นะคะ เราอุ่นไฟเคี่ยวเขาเนาะ อืม คือเคี่ยวเขาต่ออีกนิดนะคะ สีไข่กำลังสวยเลยดูสิ ฟืบฟืบนี่คือข้าวไข่พะโล้นะ เอ็นหมูกับหมูสามชั้นเน้นๆเลยดูสิ โอเค เมนูนี้อร่อยเด็ดง่ายๆ รสชาติอร่อยเวอร์วังมาก ผมเพิ่งตื่นนอนครับ ตื่นนอนเช้ามาผมจะแบกตุ๊กตาไปไหนก็ไม่รู้ หัวตั้งมากเลยมานี่ลูกพ่อไม่อยู่แล้วพ่อไปทำงานแล้ว มาหาแม่มา มานอนนี่มา พ่อไม่อยู่ เขาก็จะเดินไปตามหาพ่อเขานะคะ พ่อไม่อยู่แล้ว เขาจะไปหาแล้วเราจะทำอะไร ซักผ้า เดี๋ยวนี้ต้องเก็บของลงกระเป๋าให้หมด มีคนมาทำบ้านแล้วก็สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพาทำเมนูไข่พะโล้นะคะ ง่ายๆโดย มือเราเองไม่ต้องไปซื้อกินนะคะ ทำกินเองง่ายๆเลย เครื่องปรุงที่เราจะเตรียมในวันนี้นะคะ สูตรของเราในวันนี้คือเราจะไม่ใช้ ซีอิ๊วนะคะ เราจะใช้น้ำปลาแทนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัด สามเกลอนะคะ นี่คือสามเกลอนะคะ we have a garlic แล้วก็ this one cilantro แล้วก็ pepper white pepper นะคะ หรือ เรามีกระเทียม มีผักชีนะคะ แล้วก็มี พริกไทยขาวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะผัดนะคะ กับน้ำมันหมูที่เราเจียวไว้นะคะ โอเคค่ะ ลงมือเลย this one oil อืม ผัดเขาให้หอมเลยนะคะ ปึ๊บ ใส่น้ำมันลงไป เราใช้เป็นแบบหม้อแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราผัดเสร็จก็คือเรา เติมน้ำตุ๋นไปในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผัด นี่นะคะ ให้หอมก่อนเลย สามเกลอนะคะ ใส่ลงไปเลย ฟืบ ไฟอย่าแรงมากตอนที่เราใส่ลงไป เราจะได้ผัดเขาให้เขาหอมก่อนนะคะ <laughs> ให้เขาหอม น้ำมันคือไม่อยากใส่เยอะ ไม่ชอบ แต่ความจริงมันต้องใส่อีก หอมมากเลย ผัดไปเรื่อยๆ ขอน้ำมันอีกนิดนึง กลิ่นแบบหอมมาก ใส่น้ำมันอีกนิดนึง น้ำมันหมูอร่อยค่ะ เจียวเองนะ เห็นไหมคะ หน้าตาเวลาเราผัด คือกลิ่นจะหอมมาเลยอะ ง่ายๆนะ เมนูนี้นะ ใครทำก็อร่อยนะ ไม่จำเป็นต้องแม่ทำนะ อร่อยหมด พอเขาเริ่มหอมแล้วใช่ไหม ผัดผัดให้เขาหอมฉุย กระเทียมเริ่มหอม นี่นะคะ น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลย หวานมากหวานน้อยใส่ไปเลย ชอบหวานมาก ฟืบ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่น้ำเนาะ หลังจากที่เราผัดกลิ่นหอมของเขาขึ้นตีขึ้นมาแล้วนะ ฟืบฟืบ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ โอเค ใส่น้ำลงไปแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะเบาไฟนะคะ เคี่ยวเขาด้วยไฟอ่อนเนาะ โอเค นี่หน้าตาแบบ หน้าตาที่เราต้มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีตอนเขาสุกนะคะ ได้แล้ว หน้าตาไข่พะโล้นะคะ ก็เราจะเคี่ยวเขาไว้อย่างนี้เลยนะคะ ให้สีสันเขาน่ากินยิ่งกว่าเดิมค่ะ เป็นไงเมนูนี้สุดยอดเลยทำเองง่ายๆอร่อยด้วย นี่คือหน้าตาของไข่พะโล้ที่เราทำเสร็จแล้วในวันนี้นะคะ กระดูกหมูเน้นๆเลยเอ็นด้วย สามชั้นนะคะ นี่นะคะ เราอุ่นไฟเคี่ยวเขาเนาะ อืม ฟื้เคี่ยวเขาต่ออีกนิดนะคะ สีไข่กำลังสวยเลยดูสิ ฟื้ฟื้นี่คือข้าวไข่พะโล้นะ เอ็นหมูกับหมูสามชั้นเน้นๆเลยสิ โอเค เมนูนี้อร่อยเด็ดง่ายๆ รสชาติอร่อยเวอร์วังมาก
ให้มั่นใจเฉยๆว่ามันไม่มีผลข้างเคียงอะไรกับร่างกายของคุณครับ
คุณสุวรรณ สวัสดียามเช้าครับ การของสามี
เจฟคะ เดี๋ยวลิสาจะต้องไปดูแลคุณพ่อนะคะ แล้วเย็นนี้จะกลับมาหาใหม่นะ อยู่ได้ใช่ไหม
ได้สิครับ แต่ลิสารีบกลับมานะ ไม่งั้นผมคิดถึงลิสาแย่
ฝากอะไรนะคะ อยากได้อะไร